สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Anime last stand นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว GUS Overlord นะครับผมนี่ นี่เลยผมสุ่มได้เมื่อคืนนะครับผมใช้สูตรตัดเจ็ตนะครับผมแล้วผมได้ Overlord ทันทีเลย แล้วก็ผมได้เป็นทางเอ่อเซเบอร์เนี่ยมันเรียกอะไรอ่ะเซเบอร์เนี่ย ออซิลิงนะครับผมได้เซเบอร์ออซิลิงนะ ถือว่าตึงเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ของผม ไอ ดี นี้นะครับอืมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปรีวิวในเกมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปในเกมกันดีกว่าเลยนะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาวางกัดกันเลยเฮ้ยทำไมสุคุนะกูตีไกลจังอ๋อวางตัวนี้แล้วกันนะเดี๋ยววางผมวางอยู่บ้านเลยนี่การ์ดถ้าผมระวังฟุย วาง damage ขั้นแรกนะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเลยนะแล้วก็ระยะตีที่สิบแปดถือว่าสั้นโคตรขนาดได้อ่าสิบหกนะถ้าไม่รวม buff ของโอชินะครับผมโคตรสั้นนะโอ้ขั้นต่อไปนะครับผมอยู่ damage อยู่ที่สามหมื่นห้านะครับผมระยะสิบเจ็ด cooldown สามจุดสองถือว่าแรงนะครับผมแต่ระยะสั้นนะตีเป็นกลวยแบบทรงกลวยแบบเอ่อทรงกลวยแบบกว้างๆเลยนะครับผมขั้นต่อไปนะผม damage สามหมื่นแปดแล้วผมระยะเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะบวกแค่ damage หรือเปล่าอันนี้เป็น full เอ โอ อี แล้วนะครับผมแต่การไม่ตีแอร์นะเออ damage หกหมื่นสามเดี๋ยวผมออกออกไปอัพนี่ก่อนขอออกไปอัพอันนี้แป๊บนึงนะอ่าสักนิดประมาณนี้แล้วกันการ์ดเป็น full เอ โอ อี แต่ไม่ตีแอร์นะครับผม damage ก็หกหมื่นสามเลยแล้วก็ระยะสิบเจ็ดแล้วก็ความเร็วโจมตีก็เป็น สี่จุดแปด นะครับผมขั้นต่อไปนะครับ เจ็ดหมื่น นะขั้นต่อไปนะครับผม damage แปดหมื่น นะแล้วก็ขั้นต่อไปนะผมอันนี้เป็น Circle เอ โอ อี นะครับผมไม่เป็น Full เอ โอ อี แล้วนะอ่า damage อยู่ที่แสนเจ็ดนะครับผมระยะสามสิบเก้าแล้วก็ cooldown สามจุดแปดนะครับผมอืมถ้า buff บูชิก็จะเป็น สี่จุดสี่ นะระยะนะขั้นต่อไปนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผมขั้นต่อไปนะครับผม สองแสน นะครับผมขั้นต่อไปนะครับ สามแสน นะครับสามแสนนะครับผมกลับไปเป็น Full เอ โอ อี นะครับผมนี่เลยตีสามฮิตปะสองฮิตหรือสามฮิตไปดูก่อนอ่าตีสองฮิตนะครับผม damage ขั้นต่อไปนะผมสี่แสนห้าเอาดี และขั้นสุดท้ายนะผม damage ห้าแสน ห้าหมื่นระยะ สามสิบสี่ cooldown สองจุดสี่ damage ห้าแสนแถมตีเลือดไหลครับ โคตรสุดยอดเลยครับสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับผมเออ โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ก็จะไม่มีเสียงเพลงนะครับผมทุกคนก็ฟังเสียงหล่อๆของผมแทนเอาละกันนะทุกคนเออ มา ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม อยากให้ผมทำคลิปคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมมา โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ